คิดยังไงคะกับการที่ AI จะเข้ามีบทบาทในอนาคตค่ะ
ก็คิดว่ามันสะดวกสบายขึ้นแต่ว่าอาจจะทำให้คนส่วนใหญ่ตกงานได้ค่ะ
อืมขอบคุณมากนะคะ คิดยังไงคะกับการที่ AI จะเข้ามีบทบาทในอนาคตค่ะ
ก็ข้อดีนะคะ ก็มีความสะดวกสบายในเรื่องแบบหลาย ๆ อย่าง แต่ก็มีข้อเสียแบบทำให้แบบคนส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบในงานที่ใช้ AI ก็อาจจะตกงานได้ด้วย
คิดยังไงคะกับการที่ AI จะเข้ามีบทบาทในอนาคตมากขึ้นคะ
ก็ดีค่ะ สะดวกสบายดีแล้วก็ทันสมัยด้วยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ
คิดยังไงกับการที่ AI จะเข้ามามีบทบาทในอนาคตมากขึ้น
ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลดีเพราะว่าทำให้ช่วยแบ่งเบาแบบว่า ภาระของคนได้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดยังไงกับการที่ AI จะเข้ามามีบทบาทในอนาคตคะ
ก็ข้อดีมันก็จะมีทำให้สะดวกสบายขึ้น ข้อเสียก็อาจจะทำให้ผู้คนตกงานได้มากขึ้นค่ะ
คิดยังไงคะกับการที่ AI จะเข้ามีบทบาทในอนาคตค่ะ
ก็ข้อดีก็คิดว่ามันแบบมันสะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็แบบมันแบบมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ
ส่วนเราก็คิดว่าข้อเสียค่ะแบบว่าคนในยุคปัจจุบันหรือในอนาคตอะค่ะก็อาจจะว่างงานกันมากขึ้นก็เลยไม่ค่อยมีงานกันค่ะ